คุณเทพไทยเสนพงศ์โพสต์ ระดมสสเพื่อไทย ดูใจอุ๊งอิ๊งก่อนตกเก้าอี้ มีกระแสข่าวจากพรรคเพื่อไทย ว่าในการประชุมสสของพรรคมีการแจ้งนัดรวมตัวกัน เพื่อเดินทางไปให้กำลังใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยทางพรรคจะจัดรถเดินทางไปพร้อมกัน ส่วนรัฐมนตรีให้ไปคอยอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อฟังผลของศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยคดีคลิปเสียงหลุดของนางสาวแพทองธาร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทย มีความวิตกกังวลผลของคดีจึงระดมสสของพรรคทั้งหมดเพื่อไปให้กำลังใจนางสาวแพทองธารที่ทำเนียบเหมือนกับบรรยากาศของการดูใจผู้ป่วยหนักและกำลังจะสิ้นใจ ต้องระดมญาติมิตรเพื่อนฝูงไปให้กำลังใจเป็นวันสุดท้าย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คนของพรรคเพื่อไทยน่าจะรู้ชะตากรรมของตัวเองว่าผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะออกมาเช่นไร ในขณะเดียวกัน โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้พูดถึงเรื่องผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าเชื่อมั่นในตัวนางสาวแพทองธาร ที่ได้แถลงต่อศาลรัฐธรรมนูญ และเชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์ของนางสาวแพทองธาร คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นคุณต่อนางสาวแพทองธารแต่ถ้าหากว่านางสาวแพทองธาร ไม่ได้ไปต่อจะผลักดันให้นายชัยเกษม นิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก่อนหน้านี้แกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคน เลียงหน้าออกมายืนยันว่ามั่นใจในผลของศาลรัฐธรรมนูญและนางสาวแพทองธารจะรอดพ้นจากการวินิจฉัยไปได้ รวมทั้งไม่ได้มีการเตรียมแผนการทำเรื่องใดๆไม่ได้เตรียมบุคคลใดๆไว้ แต่ล่าสุดวันนี้เห็นได้ว่ามีการเปิดเผยออกมาแล้วว่ามีการเตรียมผลักดันนายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแสดงว่า ส่วนลึกของคนในพรรคเพื่อไทย ย่อมรู้ดีแก่ใจว่าผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานี้ จะออกมาเช่นไร และมีโอกาสสูงว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะออกมาในลักษณะที่ทำให้นางสาวแพทองธาร พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ จึงมีการเตรียมการอยู่สองเรื่องคือระดมคนระดมสสพรรคเพื่อไทยไปให้กำลังใจดูใจนางสาวแพทองธารและในขณะเดียวกันก็เตรียมการที่จะให้นายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่มาทั้งหมดนี้ นายชัยเกษมจะได้รับการผลักดันเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้หรือไม่ ต้องขึ้นอยู่กับเสียงสนับสนุนของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมว่ายังตัดสินใจอุ้มคนของพรรคเพื่อไทยหรือสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อหรือไม่ ก็รอดูบรรยากาศหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว เชื่อว่าเกิดความชุลมุน เกิดเกมต่อรอง เกิดการตั้งเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน ไม่เชื่อ ก็ขอให้รอดูกันแล้ว
พรรคเพื่อไทยมีการประชุมสสของพรรค แล้วก็มีการนัดรวมตัวกัน เพื่อเดินทางไปให้กำลังใจนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ที่ทำเนียบรัฐบาล โดยทางพรรคจะจัดรถ เดินทางไปพร้อมกัน ส่วนรัฐมนตรี ให้ไปคอยอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยคดีคลิปเสียงหลุดของนางสาวแพทองธาร ซึ่งแสดงให้เห็นว่า พรรคเพื่อไทย มีความวิตกกังวล ผลของคดีนี้ จึงระดมสสเพื่อไปให้กำลังใจ นางสาวแพทองธาร ที่ทำเนียบรัฐบาล เหมือนกับบรรยากาศ ของการดูใจ ผู้ป่วยหนักและกำลังจะสิ้นใจ ต้องระดม ญาติมิตรเพื่อนฝูง ไปให้กำลังใจเป็นวาระสุดท้าย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน น่าจะรู้ชะตากรรมของตัวเองว่าผล การวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญ จะออกมาเช่นไร ในขณะเดียวกัน โฆษกพรรคเพื่อไทย ก็ได้พูดถึงเรื่อง ผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่า เชื่อมั่นในตัวนางสาวแพทองธาร ที่ได้ แถลงต่อศาล แล้วก็เชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์ หรือ คำวินิจฉัยของศาล จะเป็นคุณต่อนางสาวแพทองธาร แต่ถ้าหากว่านางสาวแพทองธารไม่ได้ไปต่อ ทางพรรคก็เตรียมผลักดัน นายชัยเกษม นิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค เพื่อ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้แกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคนเรียงหน้าออกมายืนยัน ว่ามั่นใจในผล ของ ศาลรัฐธรรมนูญ และ นางสาวแพทองธารก็จะรอดพ้นจากคำวินิจฉัยไปได้ รวมทั้งไม่ได้มีการเตรียมการทางการเมืองใดๆไม่ได้เตรียมบุคคลใดๆแต่ว่าล่าสุดวันนี้ เห็นได้ว่ามีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าเตรียมที่จะผลักดัน นายชัยเกษม เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแสดงว่า ส่วนลึก ของคนในพรรคเพื่อไทย ย่อมรู้ดีว่าผล ของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ จะออกมาเช่นไรและก็มีโอกาสสูง ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะออกมาในลักษณะที่ทำให้นางสาวแพทองธาร พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จึงมีการเตรียมการอยู่ สองวาระสำคัญนั่นก็คือระดมคนระดมสสพรรคเพื่อไทยไปให้กำลังใจไปดูใจ นางสาวแพทองธารและในขณะเดียวกันก็เตรียมการ ที่จะให้นายชัยเกษม เป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่ว่าทั้งหมดนี้ นายชัยเกษม จะได้รับการผลักดันเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อไปได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับ เสียงสนับสนุน ของพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ว่า ยังตัดสินใจ อุ้ม คนของพรรคเพื่อไทยหรือสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ ก็รอดูบรรยากาศหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว เชื่อว่า เกิดความชุลมุนเกิดเกมต่อรอง เกิดการตั้งเงื่อนไขในการ ร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน ไม่เชื่อก็รอดูก็แล้วกัน
Music.